พิมประภาเล่าทริปรัสเซียสุดโหดโดนโกงขโมยของสูญกว่า 200,000 เผยทริกสายมูปล่อยปูแล้วได้งาน นางเอกสาวสุดสวยพิมพิมประภาที่วันนี้จะมาเปิดใจครั้งแรกหลังคว้ารางวัลทำคอนเทนต์ได้ที่หนึ่งของโลก และเปิดเผยชีวิตโดนขโมยของในต่างแดนมูลค่ากว่า 200,000 บาท พร้อมเปิดความเชื่อสายมูสุดแปลก ปล่อยปูแล้วได้งานสุดปังขอพรีเซนเตอร์ภายใน1 เดือน ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ที่มีหนิงปณิตาและชมพู่ก่อนบ่ายเป็นพิธีกรดำเนินรายการ ได้รางวัลทำคอนเทนต์อันดับหนึ่งของโลก ทางแบรนด์ติดต่อให้เราเป็นตัวแทนประเทศในการไปร่วมงานของแบรนด์แบรนด์หนึ่งในการที่เขาเปิดตัวสินค้าใหม่ เขาจะส่งตัวแทนของแต่ละประเทศไปเพื่อจะทำคอนเทนต์แข่งกันทั่วโลก เขาจะให้โจทย์มาในวันนั้นแล้วทำเลยทันทีส่งในวันรุ่งขึ้น โจทย์ที่เราได้รับคืออะไร เขาจะบอกว่าต้องมีอะไรบ้าง 1 2 3 4 ทางแบรนด์ต้องการเรื่องไหนบ้างที่อยากให้เราเล่า ต้องมีภาพเฟรมแบบไหนบ้างที่เขาต้องการ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้เราคิดได้เองเลยว่าเราอยากจะเล่าแบบไหน วันนั้นพิมเริ่มถ่ายตั้งแต่ที่สนามบิน เปลี่ยนประมาณ 5-6 ชุด วันนั้นเหนื่อยไหม เหนื่อยมากค่ะ เรารู้สึกว่าอันนี้เราเป็นตัวแทนประเทศแล้วเราก็อยากทำให้ดีที่สุดทางแบรนด์ก็ไว้ใจเราแล้ววันนั้นเราไปกับพี่แอม2 คน ซึ่งทางแบรนด์เขาต้องการให้เป็นไลฟ์สไตล์มากที่สุด ไม่เอา production เห็นพิมพ์บอกว่าเหลือเชื่อมากที่ประกาศแล้วเราชนะ พิมพ์ทำเต็มที่สุดใจอยู่แล้ว พอเราไปเห็นคลิปที่ประเทศอื่นเขาทำ พิมพ์เห็นเขายกทีม production ไปต่อหน้าเรา แล้วเราอยู่กัน2 คนพิมพ์บอกพี่แอมว่าไม่ได้แน่นอนเราทำดีของเราแล้ว แต่คงไม่ได้หรอกเขายกกันมาขนาดนี้ โอกาสที่จะได้มันยากเราเห็นคลิปออกมาคือมันดีจริงๆ คือถ้าไม่ได้ก็ไม่แปลกประเทศอื่นเขาเก่งมาก ด้วยความที่ไม่หวังในงานเขาประกาศ3 รอบนี่ไม่รู้ตัวเลย ตอนนั้นด้วยความที่พิมพ์มั่นใจมากๆว่าตัวเองจะไม่ได้พิมพ์ก็เลยดินเนอร์เต็มที่นั่งกินเปลี่ยนชุดด้วยตอนแรกพิมพ์เตรียมชุดยาวไปเผื่อเราได้รางวัลแต่วันนั้นพิมพ์คิดว่าคงไม่ได้หรอก ไปกินข้าวเฉยๆก็เลยเปลี่ยนเป็นเดรสสั้นจนเขาประกาศรอบที่3ทีมงานเดินมาตามเราตรงโต๊ะ และด้วยความที่ทุกคนตกใจเลยไม่มีช็อตที่เขาประกาศชื่อก็คือดีใจกระโดดเลย เพราะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทุ่มเทไปประสบผลแล้วและเราก็รู้สึกว่าการได้เอารางวัลกลับมาที่บ้านก็ดีใจ เห็นว่าโดนโกงค่าแท็กซี่จนเป็นเรื่องเกือบเอาชีวิตกลับมาไม่รอด พิมพาที่บ้านเที่ยวช่วงปีใหม่ไปรัสเซียเราเจอเหตุการณ์ที่ค่อนข้างไม่โอเคหลายอย่างตั้งแต่เราลงสนามบินมาเลยครอบครัวพิมมากันก่อนพิมตามไปทีหลังก็เลยต้องเดินทางคนเดียว ขึ้นแท็กซี่ไปปุ๊บตกลงราคากันเรียบร้อยอยู่ดีๆระหว่างทางจากแท็กซี่สมมุติว่าจากราคา 4,000 เขาก็บอกว่าราคา 8,000 นะกลางทางพิมก็บอก ไม่นะยูเราคุยกัน 4,000 ที่สนามบินเราคุยกันแล้วเขาบอกไม่ 8,000 แล้วตอนนั้นอยู่บนโทเวเขาบอกถ้าไม่ 8,000 ยูลงตรงนี้เลยตอนนั้น-22 องศาตอนนั้นถ้าต้องลงก็แย่อยู่ทางด่วนเราจะลงยังไง แล้วเราก็กลัวเขาจะจอดแล้วเขาชะลอแล้วพูดว่าถ้าไม่จ่ายลงไปเลยเรากลัวผู้หญิงคนเดียวด้วยขับรถเป็นผู้ชายตัวใหญ่มาก แล้วจบยังไง เราก็ต้องยอมพอไปถึงปุ๊บไม่ยอมให้เราลงจากรถตอนนั้นน้องสาวมารับที่รถแล้วเหมือนพิมพ์เปิดแต่เหมือนเขาล็อกไม่ให้เราออกแล้วเขาก็ไถน้องพิมพ์อีกทีนึง บอกว่า 10,000 คือตอนนั้นเรายังไม่ได้จ่าย 8,000 แต่เขาบอกว่าไม่ 10,000 แต่ว่าน้องพลอยไม่ยอมเขาเป็นบล็อกเกอร์อยู่แล้วเขาก็เอากล้องจ่อหน้าเลย you จะราคานี้ใช่ไหมเขาก็ไฟเขาบอกว่าถ้าทำแบบนี้ you จะไปออกกล้องนะ เขาก็ยอมในราคา 8,000 จ่ายปุ๊บเขาก็เปิดรถให้เราออกพิมพ์ไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้กับเราเราไปเที่ยวแล้วเจอช็อตนี้ตั้งแต่ลงเครื่องมันเป็นอะไรที่ใจเสียมาก 8,000 เป็นเงินประเทศเขาหรือประเทศไทย ประเทศเขา ยังไม่จบกระเป๋าหายอีก ประเทศเดิมเป็นขากลับจากที่เราไปดูแสงเหนือที่เมืองหนึ่งและเป็นขากลับที่เข้าเมืองหลวงพอมาปุ๊บรอกกระเป๋าที่บ้านพิมพ์ได้กระเป๋าหมดทุกคนแล้วเหลือของพิมพ์ใบเดียวที่ยังไม่มาพิมพ์ก็ยืนรอครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่มาก็เลยไปถามพนักงาน เขาบอกว่าอยู่ที่นั่นซึ่งเราก็ไปเจอจริงๆแต่ตอนที่พิมพ์เช็คกระเป๋ากลอนที่มันล็อกกระเป๋าเดินทางมันถูกปลดออกไม่ใช่การงัดด้วยเป็นการปลดล็อกปกติเลยเรามั่นใจว่าก่อนที่เราจะโหลดกระเป๋าเราล็อกดีแล้ว เราก็เลยเปิดกระเป๋าตรงนั้นเลยเห็นว่าของเรากระจัดกระจายเต็มกระเป๋าไปหมดเพราะส่วนใหญ่ถ้าพิมพ์แพ็คพิมพ์จะแพ็คในถุงสุญญากาศ แล้วมันออกมาหมดแล้วสภาพนั้นถูกรื้อแน่ๆเราเลยเช็คของมีค่าของเราว่าอะไรหายไปบ้างกระเป๋าแบรนด์เนมเครื่องประดับไปหมดเลยรวมๆกันก็ 200,000 กว่าบาท แล้วได้คืนไหม ไม่ได้ค่ะ เราได้แจ้งกับทางร้านไหมไปขอดูกล้อง ด้วยความที่พิมพ์เปิดตรงนั้นเลยพนักงานก็อยู่เขาก็เห็นอยู่ว่าของเราหายแต่เขาไม่ช่วย ด้วยความที่เรากลัวด้วยความที่เราบริสุทธิ์ใจได้กระเป๋ามาปุ๊บเราเปิดเลยเขาบอกว่าไปสถานีตำรวจ พอไปสถานีตำรวจตำรวจก็ไม่ช่วยอีก สิ่งที่เขาทำก็ช่วยประมาณหนึ่งคือเปิดกล้องวงจรปิดให้เราดูแต่เป็นกล้องวงจรปิดตอนที่เห็นเราหยิบกระเป๋าซึ่งมันไม่ได้ช่วยอะไรเขาบอกว่าเขาทำให้ได้แค่นี้ตอนนั้นที่พิมพ์เสียใจมากๆมันเป็นของที่แบบมีคุณค่าทางใจ มันเป็นของขวัญวันเกิดแฟนซื้อให้ต่อให้เราซื้อใหม่ได้มันก็ไม่ใช่ใบเดิมแล้วคือตอนเปิดมาเสียใจมากพิมพ์เช็คอย่างแรกเลย เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้มันหายเลยแต่ก็ถือว่ามันเป็นบทเรียนพอคลิปนี้ออกไปก็จะมี2คอมเมนต์ก็จะบอกว่าทำไมเอาของมีค่าใส่เข้าไปในกระเป๋าเดินทางที่จะโหลดต้องยอมรับเลยว่าพิมพ์ไม่รู้ ไม่เคยคิดมาก่อนว่ากระเป๋าที่โหลดจะถูกงัดได้หลายคนถามว่าทำไมไม่ใส่ใน carry on คือ carry on ของพิมพ์เต็มไปด้วยอุปกรณ์กล้องของน้องสาวที่เป็นบล็อกเกอร์มันแพงกว่าเยอะเราต้องเลือกใส่ของที่มีค่ามากกว่าใส่ลงไปใน carry on คอมเมนต์ส่วนใหญ่เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไหม มันก็มีคนที่เห็นใจคนที่เข้าใจคนที่โทษเราก็มีเราก็เสียใจแต่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากเราต้องป้องกันตัวเอง หลังจากเกิดเหตุการณ์ต่างๆกลับมาเข้าสายมูเลยปล่อยปูเป็นเรื่องเป็นราวแล้วมีข่าวดีเข้ามาทำไมถึงปล่อยปู หลังจากที่กลับมาจากรัสเซียพิมพ์ค่อนข้างนอยด้วยความที่ทุกปีพิมพาครอบครัวไปเที่ยวช่วงปีใหม่แล้วเราจะรู้สึก full energy แต่ครั้งนี้มันเป็นการกลับมาแล้วเป็นการเริ่มต้นปีที่มันไม่ดีต่อใจเราเลย ผู้จัดการก็รับรู้ว่าเรานอยเขาก็เลยบอกว่าประเดี๋ยวแม่พาไปมูก็พาไปตลาดไปแผงปูทะเลแล้วให้เลือกบอกเดี๋ยวจะพาน้องไปปล่อยเราก็ซื้อไปประมาณนึงเราก็ไปปล่อยที่ศูนย์อนุรักษ์สัตว์น้ำทะเลเขาก็สอนวิธีการปล่อย ปูช่วยเรื่องอะไร เวลาปูไปขายในตลาดเขาจะถูกมัดแขนมัดขาเอาไว้มันเป็นเหมือนการจองจำเป็นการทรมานร่างกายเขาการที่เราไปตัดเชือกออกเชือกนั้นก็เปรียบเสมือนปัญหาก็เหมือนเราตัดปัญหาออกไปก็เหมือนปล่อยพันธนาการของเขาให้เขาเป็นอิสระถือว่าได้บุญ ขอได้ทุกเรื่องไหม ขอได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องความรักถ้าตัดไปความรักก็ไปเลยนะคือพิมพ์ถ้ามูพิมพ์มูเรื่องงานอย่างเดียว ตอนนั้นเราไม่ได้ตั้งใจจะขออะไรใดๆทั้งสิ้นเพื่อไม่ให้ทุกอย่างปัญหามันออกไปไม่อยากให้มีปัญหาอะไรในปีนี้แล้ว ปล่อยปุ๊บงาน confirm ปั๊บ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อพิมพ์ตัดปุ๊บน้องเดินลงทะเลไปสายเข้าทันทีแล้วก็ confirm งานเลยคือที่ศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่าทะเลต้องเช็คก่อนนะคะว่าเขาเปิดหรือยังหลังจากที่พิมพ์ลงคลิปไปมีแฟนคลับมาบอกว่าเขาไปแต่เขาปิดไปแล้วคนไปเยอะเกินแล้วมันเสียระบบนิเวศ หลังจากปล่อยปูเสร็จงาน confirm แล้วทำอะไรต่อ ผู้จัดการเราเรื่องมูไม่ธรรมดาก็เลยบอกว่าแม่หนูอยากได้พรีเซนเตอร์ปีนี้หนูยังไม่ได้เลยแม่แอมก็เลยบอกว่ามีที่หนึ่งแม่อยากพาไปก็เลยพาพิมพ์ไปวัดป่าคลอง11พี่แอมก็บอก trick มาบอกว่าให้ถวายบุญก่อน เหมือนเราอยากได้อะไรก็ต้องให้เขาก่อนเราอยากได้พรอะไรมาก็ต้องให้บุญเขาไปก่อนก็บอกว่าถ้าท่านเมตตาขอให้ท่านอำนวยอวยพรให้กับเราด้วยอีกทริคหนึ่งเลยคือต้องมองตามองแบบอ้อนวอนเลยหนูขอเถอะนะ ให้ท่านเห็นถึงความตั้งใจให้ท่านจำหน้าเราได้มองตาตลอดที่ขอพรเหมือนเดิมค่ะไม่ได้ขอเรื่องความรักขอเรื่องงานคือขอเรื่องเดียว ต้องมั่นใจด้วยนะเราตั้งมั่นเลยว่าเราอยากได้สิ่งนี้ตอนนั้นในใจพิมพ์บอกว่าหนูขอพรีเซนเตอร์ตัวหนึ่ง